สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ผ่านรายการ คนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม ทางช่อง YouTube เช่นเคยเช่นเดิม พบกันเป็นประจำนะครับ ทุกๆวัน กับการนำสาระดีๆมาสื่อสารให้กับผู้ที่ใช้แรงงานให้กับผู้ประกันตน วันนี้นะครับ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนหน้านั้น มีหลายสื่อ นะครับได้ออกมาสื่อสาร ว่ากองทุนประกันสังคม จะขาดเสถียรภาพ กองทุนประกันสังคม ไม่มีผลกำไร แอดมินก็เป็นคนหนึ่ง ที่ได้นำเสนอ เรื่องนี้ให้กับผู้ประกันตนทุกท่านทุกคนทราบ ล่าสุดวันนี้ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก ข่าวจากสำนักงานประกันสังคม เผยแผ่ เรื่องของ กองทุนประกันสังคม จากเลขาธิการ สำนักประกันสังคม บุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ โดยสาระในการประชาสัมพันธ์หลักๆเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม เน้นย้ำ เสถียรภาพประกันสังคม ยัง มีผลกำไร ซึ่ง มีผลกำไร ถึง สามจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น จากเงินกองทุนประกันสังคมปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้า ที่ผ่านมานั่นเอง ซึ่งรายละเอียดในการสื่อสาร ผ่านเว็บไซต์ประกันสังคมวันนี้ ขึ้นหัวข้อ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ย้ำ กองทุนประกันสังคมมีเสถียรภาพพร้อมดูแลผู้ประกันตน ทางด้านนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน วันนี้ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ออกมาเปิดเผย ถึงรายงาน สถานะการลงทุนของสำนักงานประกันสังคม ปัจจุบัน กองทุนประกันสังคมมีเสถียรภาพ ผู้ประกันตนหลายคนหลายท่านไม่ต้องตกใจ ทั้งนี้ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ยังย้ำว่าจากข้อมูลผลการบริหารการลงทุนของกองทุนประกันสังคม ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา พบว่ามีเงินนะครับ งบการลงทุนสะสมของกองทุนประกันสังคมอยู่ที่ สองจุดสอง ล้านล้านบาท และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้ ข้อมูลณวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีเงินลงทุนสะสมอยู่ที่ สองจุดสาม ล้านล้านบาท ซึ่งก็เพิ่มขึ้นจากนะครับ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เดือนธันวาคม ซึ่งเพิ่มขึ้นเท่ากับ สามจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับข้อมูลปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา และจากการประมาณการสถานะของกองทุนประกันสังคม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็อีกประมาณ สี่ ปี คาดว่าจะมีเงินลงทุนสะสม คิดเป็นมูลค่ารวมทั้งสิ้น กว่า สาม ล้านล้านบาท ซึ่งก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นจำนวนค่อนข้างมาก เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมบุญส่งทัพชัยยุทธยังกล่าวต่อไปว่า ปัจจุบันสำนักงานประกันสังคมมีการบริหารสภาพคล่อง โดยใช้กลยุทธ์การลงทุนที่มีประสิทธิภาพ มุ่งเน้นการถือครองหลักทรัพย์ในระยะยาว มีการมองหาโอกาสในการลงทุน เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างผลตอบแทนให้แก่กองทุน ซึ่งผลตอบแทนการลงทุนในระยะยาวนั้น ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจและสถานะของกองทุนประกันสังคมมีเม็ดเงินที่เพียงพอสำหรับการจ่ายสิทธิประโยชน์ในทุกกรณีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีเจ็บป่วยทุพพลภาพคลอดบุตร เสียชีวิต สงเคราะห์บุตรนะครับ ว่างงานและเงินกรณีชราภาพ ที่ผู้ประกันตนหลายคนหลายท่านเป็นห่วงว่า ประกันสังคมจะไม่มีการจ่ายเงินกรณีชราภาพให้กับผู้ประกันตนในอนาคตนะครับ ในอนาคต ซึ่งผลตอบแทนการลงทุนระยะยาวนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ นะครับ ประกันสังคมย้ำ และสถานะของกองทุนมีเม็ดเงินที่เพียงพอสำหรับการจ่ายสิทธิประโยชน์ ทุกกรณี ส่วนมาตรการส่งเสริมเสถียรภาพของกองทุนประกันสังคม ในระยะยาวนั้นสำนักงานประกันสังคม ได้พิจารณาปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย และ ระเบียบข้อบังคับต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง หากพูดถึง การปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย ก็น่าจะเป็นพระราชบัญญัติกฎหมายประกันสังคมฉบับปัจจุบัน ที่หลายคน นะครับตั้งตารอ ให้สำนักงานประกันสังคมยืนยันร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ นำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ให้ไวเมื่อมีสมัยเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎร นะครับ ซึ่ง ระเบียบข้อบังคับกฎหมายที่เพิ่มขึ้น ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกันตนอย่างมากและจะทำให้ นะครับเสริมสร้างเสถียรภาพของกองทุนประกันสังคมโดยอัตโนมัติ แล้วก็เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลง ไปอย่างรวดเร็ว สามารถรองรับวิกฤต นะครับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ในอนาคต โดยยึดประโยชน์สูงสุด ของผู้ประกันตนเป็นที่ตั้งเป็นสำคัญ เลขาธิการ นะครับสำนักงานประกันสังคมกล่าว ผ่านสื่อ ผ่านเว็บไซต์ประกันสังคม ท่านเข้าไปอ่านท่านเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ซึ่งข่าวนี้ ก็ถือว่า ทางเลขาสำนักงานประกันสังคมเขาเน้นย้ำให้ผู้ประกันตน ว่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องวิตก เสถียรภาพเงินประกันสังคมยังมีและก็ได้ผลกำไรถึง สามจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแล้วที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจ กันเช่นเคยเช่นเดิมด้วยการกดไลค์กดแชร์ ให้กับผู้ประกันตน ที่ยังมีความวิตกกังวล แล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube HR Channel แล้วก็ช่อง YouTube คน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้สวัสดีครับ